วันนี้เรามากินตามอิโมจิกันจัดไป ช็อกโกแลตบอนบอน โอ้ไส้ถั่ว อืม อืม บอนโอบอน cookie and cream โอ้ เหมือนหม้อเลย อืม อืมบอนโอบอนสอดไส้สตรอเบอรี่ โอ้ อืม อืมบอนโอบอนสอดไส้ถั่วลิสง โอ้ อืม อืม วันนี้เรามากินตามอิโมจิกันจัดไปดูสิตามด้วยวาซาบิ โอ้ อืมอืมดูสิไข่กุ้ง ตามด้วยวาซาบิ อืม ชูสิไข่อะไรไม่รู้นี่เหมือนไข่ปู ใหญ่มาก อืมอืมหน้าสาลาย ตามด้วยวาซาบิ อืม อืมหน้าแซลมอนตามด้วยวาซาบิ ว้าว อืม อืมวันนี้เรามากินตามอิโมจิกันจัดไปโฟมกัมมี่ อืม อืมอืม ขวดสีส้มกัมมี่ อืม ขวดสีเหลืองกัมมี่อืม โคลาสีส้ม อืมโคลาสีแดงอืม โคลาสีเขียว อืมฝาขวดสีส้ม อืมสีเหลืองอืมสีเขียว วันนี้เรามากินตามอิโมจิกันจัดไปเข็มฉีดยา น้ำสีเหลือง น้ำสีแดง น้ำสีส้ม วันนี้เรามากินตามอิโมจิกันจัดไปกัมมี่กระดูกสีฟ้า อืม อืม กัมมี่หนาผีสีเหลือง อืม อืมกัมมี่หนาผีสู่แขน อืม อืมกัมมี่หนาผีเต้นดึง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  อืม วันนี้เรามากินตามอิโมจิกันจัดไป โอ้ ว้าว น่ากินมาก อร่อย วันนี้เรามากินตามอิโมจิกันจัดไป ดัชมิลสีเขียว ดัชมิลสีส้ม ดัชมิลสีแดง ดัชมิลสีชมพู